นครศรีชนะค่ะ ใส่คู่นี้ลื่นไปสี่ครับวันนี้ฮะถ้าใส่คู่แดงลื่นไปสองครับเมื่อวานครับ อ๋อนี่กับปืนนี่รถพ่อปืนนี่เดินไกลดิ เออ เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้โรเนี้ย โรเนี้ย ไปกับใคร จะไปขึ้นรถไปห้องน้ำครับไปห้องน้ำครับ รอสักครู่ครับ น้องโอ๊ตครับน้องโอ๊ตพร้อมมากค่ะให้ไปรับไหมคะ มารับได้ค่ะมารับได้ครับพี่ขวัญรถไม่พอกันนานิวไม่รู้ไปไหนครับนานิวนานิวน่าจะไปทำกับข้าวครับ พี่ขวัญมารับเด็กๆหน่อยค่ะเดี๋ยวบอกให้เอาไหมซีซีเดี๋ยวพี่ขวัญมารับไปส่ง พี่ขวัญมารับไหมเดี๋ยวให้โอ๊ตรอ ได้ครับออกมาเลยได้ไหมคะได้ไหมครับ ฮะได้วิ่งได้เลย โอ้มันวิ่งได้แล้วแม่แม่มันวิ่งได้แล้ว เอามันเก่งมากซี่ฮะ อยู่เนี่ยที่เคยแก่ปื้มเจรถอยู่นี่ ตังอยู่ไหนอ่ะ ออกมา โอเคครับออกมาเลยครับ ซี่ซี่ซี่เดี๋ยวปีควันมารับปีควันที่ใกล้ทำตรงนี้ปีควันที่เกทำกับข้าวไม่กินนะ ใครอ่ะ เดี๋ยวใครมาใครมารถชูวิทย์อ่ะ โอเคมามาลงนี่เลยมาลงนี่เลยเดี๋ยวพี่ควันออกมาแล้ว
จะเอามาเลย
เกมารับ
โอ้
มารับเด็กๆรถขาดไปหนึ่งคัน
ขอบคุณครับ
มานี่สิสี่สี่รอเนี่ยรถชูวิทย์นั้นรอนี่เลยรอพี่ควันเลยพี่ควันมารับตอนนี้ฮะฮะเออเดี๋ยวพี่ควันมารับชูวิทย์เดี๋ยวพี่ควันมารับ เดี๋ยวพี่ควันมารับไม่ต้องตัวนะนิว พี่ควัน คนที่เลี้ยงน้ำมัน ตรงนั้น ใครไปรถแกมั้ง โอเคโอเคโอเค ฮะ นานี่ไปทำกับข้าวซะนะ กี่คนแล้ว เอาปัดเดียวโมทุครับรถแนววุฒไปว่าถึงแนววุฒไปรถปีควันแต่เดี๋ยว
ได้ได้
ฮะ มาปีควันออกมาเลี้ยวปีควันออกมาเลี้ยวออกมาเลี้ยวโลกคน
นี่เราไป
นี่กี่คนกี่คน
สี่คน
เอาโมสู้รถแนววุฒกลับไปถึงเดี๋ยวแนววุฒไปกับปีควันเอง
ได้
ได้
ได้ เดี๋ยวไป
ปีควันปีควันออกมาเลยปีควันเอาน้องน้องรออยู่ครับน้องรอน้องรออยู่ครับ
ไปปีควัน
เออเนี่ยไปครับปีควันเนาะโอเค
ไปมาโอเค มา
ออกไปเลยนะแนววุฒโลนะแต่ว่าปีควันอีกสิบห้านาทีไม่มารับตัววงนะ นะ
มา
เราว่าต้นมันนี้
ใครตอน
ไอ้สี่
ไหนเลย
สี่
นะ
ที่ต๊อดครับ
โอเครอรอนี่นะ
ผมไปกัน
โอเค
ผมไปกัน
มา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 
โค้ชมีแฟนยัง ยศยศขึ้นครับดิ ทุกรอยนี่
ติดตามคนเพลงเลย เดี๋ยวเรามันรถมาลงตาเองในรถรถลูก
ในหนังหนังในรถล่อ
ครับ ให้พี่ให้โค้ชวุฒิดำเนินการต่อ
เอาเอาลำเนินการต่อเอาเก็บไปตื้อไปไปเล่นไปต้องไปไปเล่นกัน เล่นกันนี้ เปิดเองก่อนรถ เอาใส่ปิดตู้ยังอ่ะตะวัน ปิดตู้ดิ เดี๋ยวรถปิดก้อนรถมา
ขอดูน้องซีหน่อยก่อน น้องซีนั่งอยู่ครับ
น้องจีคนละคันค่ะ ไปกองร่างไงก็เลยที่ที่ไอ้ที่นั่งอยู่ตอนนี้ตอนนี้
ไอ้ปิดก้อนลิงมาเกลมาเลี้ยง
ตอนจัด
มาเลี้ยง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 
ก็เห็นนะ
พี่วันพี่วัน
คนไหน
มาพูดปิดไล่ก่อนนะ
มาเอามานี่
ไปไล่เรา
ไม่ใช่ขอได้ใส่เอา
คนด้านหน้าไม่ได้เลย
เออเนี่ย
ไปกันว้าผม
ไปกันเลยเรามารับเลยพี่ขวัญมารับน้องแล้วน้องน้องแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปกันนัว
นี่พี่ขวัญใจดีมากครับ มารับมารับน้องเลยครับผม นี่มารับน้องแล้ว
จริงผมไปกันนัวนี่เบียด
มารับซีแล้วมารับซีแล้วไอ้เจ้าซี
บอกเมีย
ผมบอกให้นะครับรองเท้าพวกที่ถุงเท้ายังไม่ซักสามวันแล้วนะครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มันไปเลยนะ
โอเคครับ
ตายกันนึงเลย
โอเคครับ
ตายกันไม่พิษเลย
ตายไม่พิษโอเก็ตเก็ตเก็ตที่ใหญ่
เรียวนะอูด
นี่ ไม่ที่
ปิดไล่ได้เลยปิดไล่ปิดไล่
มามาตะวันเร่งมาตะวันเร่งไป
ร้อน ฮัลโหลครับ
เออเร่งเลยเร่งเลย
ฮัลโหลครับ กินข้าวกันยังฮะ หืม
เก็บเลยกบจำมันยัง
นี่มันกินข้าวเลยไหมพี่ โลครับประมาณสี่โลกว่าเมตรครับ จบเลยผมข้างว่าตะวันให้ตะวันไปอาบน้ำก่อนครับ ผมว่าจะลงไล่เลยครับ
กินได้ไหม
กินได้ลองกินนะกิน
เดี๋ยวไปไล่กล้องตัวเองครับ
เดี๋ยวตะวันไปไล่ของตัวเองติดตามน้องได้
เดี๋ยวไปไล่กล้องตัวเองครับ
ได้ครับ นู่นนู่นปีกวันปีกวันเลยทำตาเลยมาครับ ปีกวันทำตาเลยมาครับ นี่โลนี่ครับ เอฟ ซี ครับดีดีนะครับ เอฟ ซี น้องมารับมาส่งครับ อีกวันที่เลี้ยงน้ำทำกับข้าวมาให้น้องเมื่อเช้านะครับทางปลาทางน้ำพริกนะครับต้มปลาบึกครับผม นี่ครับโลโลครับนี่น้องซีกำลังมาครับ พี่ขวัญมาส่งครับ พี่ขวัญรถไม่ลางกันเลยครับนี่ครับ <laughs> ฝนตกรถไม่ล้างเลยโบกน้องซีเด็กๆล้างก็ได้รถจริงอ่ะใครใครใครล้างรถมั้งใครล้างรถมั้ง
เด็กเลยครับพี่
ฮะ
เด็กเลย
นี่รถโจ๊ดอยู่ครับ นี่ นี่ใครวันนี้ขอบคุณครับ ใครใครไปล้างรถได้ปีเขามั้งมาลูกมาลูก โยกเล่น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  นี่
ไม่ล้างไม่ค่อยได้ใช้กันนี่
ฮะ ทำไมไม่ได้ใช้ไม่ผมเห็นผมตั้งแต่ผมมานี่หลายวันแล้วนี่คือรถจอดอยู่ ผมเห็นหลายวันแล้ว
ใช้ไง
เราไม่ได้ใช้
ไปกับน้อง
อ๋อ เปิดข้างหลังให้หน่อยครับ บอกช่วยบอกพรุ่งนี้ได้นะให้ช่วยไปล้างรถได้นะได้นะพรุ่งนี้ถ้าชนะบอกได้เลย
เดี๋ยวพาไปล้างเลยเนี่ย
เออ
ไม่ต้องบอกพวกผมครับบอกบอกโค้ชโค้ชอู๊ดเลยครับ
เอาไว้ให้พวกน้องเซ็นไง
ได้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 เอาให้สี่เซนเลยสี่สี่มาเซ็นหน่อยสี่สี่นี่นี่เซ็นรถเดี๋ยวพี่แป๊บเดียวลูก
เซ็นรถเร็ว
เซ็นรถเซ็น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 เล่นเล่นนี่ข้างบนนี่ เซ็นได้เลยเออ
เออเซ็นให้พี่หน่อย
ศุภกรเกียรตินี่ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็น ลายเซ็นนะครับ
เนี่ยพี่
ให้ดูนะครับเออเดี๋ยวไปดูเลยนะครับลายเซ็นของซีครับศุภกรนะครับเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงครับมีลายเซ็นแล้วนะครับรถคันนี้นะครับบอกให้นะครับ เลี้ยวหัวยังไม่ออกกำลังจะออกครับ
แต่ออกป้ายนี้เลย
เนี่ยผมถ่ายได้ไม่ถ่ายดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวโทรไป
เออผมผมไม่ถ่ายดีกว่านี่ลายเซ็นอย่าเพิ่งล้างนะลายเซ็นอย่าเพิ่งล้างนะ
เดี๋ยวบอกเขาเว้นที่ไว้ตรงนั้น
โอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับผมจบไลฟ์ก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับขอบคุณพี่ๆขวัญมากนะครับมาส่งน้องๆนะครับ ผมลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับกดหัวใจหนึ่งแสนดวงนะครับขอบคุณนะครับ
น้องซีศุภกรนะคะ ตอนนี้ก็ยังแข่งขันอยู่ที่ชุมพรนะคะ ในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ